ชานมไข่มุก เมนูเครื่องดื่มสุดแสนอร่อย ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก คงปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ว่าใครก็ต้องรู้จักชานมไข่มุก เพราะเป็นเมนูที่เข้าถึงง่าย ทานได้หลากหลายวัย และหาซื้อได้อย่างง่ายดาย แต่ทุกคนรู้หรือไม่ว่าในชานมไข่มุกนั้นมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้จุดจุดจุด
อ่าสวัสดีครับผมซอมบี้เซนเซครับผมทุกคนครับทุกคนชอบกิน ชานมไข่มุกกันไหมก็เป็นเครื่องดื่มที่มีการแพร่หลายในทุกประเทศทั่วโลกในปัจจุบันคงไม่มีใครไม่รู้จักชานมไข่มุกกันอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าการกินชานมไข่มุกมันมีปัญหาหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาที่คนทั่วโลกนั้นอาจจะเจอและผมเป็นคนหนึ่งที่เจอแล้วผมก็สงสัยขึ้นมานั้นวันนี้ผมจะมาหาคำตอบกันทำไมชานมมักจะหมดก่อนไข่มุก เสมอผมก็คุยกับเพื่อนคุยกับพี่น้องต่างๆเขาก็จะพูดเหมือนกันว่าเวลาไข่มุกอยู่ในปากมันพูดยากกินชานมไข่มุกสุดท้ายไข่มุกมันเหลือซึ่งมันดูดขึ้นมายากขึ้นก็ทำให้เกิดเป็นปัญหาใช่ไหมครับซึ่งวันนี้จะมาหาคำตอบนั้นด้วยกันซา ฮาจิเมะมาชอไปกันเลยเว้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ด็อกเตอร์ซอมบี้เซนเซคนนี้นะครับวันนี้เราจะมาวิจัยกันว่าทำไมชานมถึงหมดก่อนไข่มุกกันนะครับซึ่งวันนี้เราจะมีแบบทดลองทั้งหมดไม่รู้ว่ามีกี่แบบก็มีหลายแบบด้วยกันดังนั้นเราก็จะมาทดลองกันด้วยชานมไข่มุกที่ทุกคนเห็นได้ทั่วไปการที่เราจะพูดถึงตัวแปรหลักในการกินชานมไข่มุกกินไข่มุกให้หมดก่อนชาเนี่ยจริงๆตัวแปรมันมีหลายอย่างมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นปริมาณของชานมกับไข่มุกแต่ละร้านมันให้ไม่เหมือนกันถูกไหมครับทุกคนแล้วก็ลักษณะแก้วอย่างเงี้ยผมซื้อมาสองร้านมันก็ไม่เหมือนกันสองร้านเลยทรงยาวสูงกับแก้วทรงเตี้ยอย่างที่สามก็คือลักษณะการกินของแต่ละคนครับใช่บางคนเขาจะแบบโฟกัสไปที่ไข่มุกเลยนะครับจ่อเข้าไปแล้วก็ดู อืมแล้วกูต้องนั่งเคี้ยวไข่มุกผมจะมาแก้ปัญหานี้ให้มันหมดไปครับต้องกินวิธีไหนหรือยังไงผมก็เลยสั่งชานมไข่มุกลักษณะเดียวกันมาชานมไข่มุกสี่แบบนี้นะครับก็สั่งมายี่ห้อเดียวกันเพื่อจะลดการผันแปรของตัวแปรนะครับเราจะได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือกับยี่ห้อนี้มากๆมันเป็นลักษณะแก้วที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยที่สุดนะครับในแบรนด์ชานมไข่มุกเนี่ยแก้วแบบนี้เยอะมากตัวแปรเรื่องแก้วเนี่ยมันมีหลายลักษณะมากแบบบางร้านรูปทรงแปลกๆเป็นแก้วยาวๆหรือเป็นแก้วแบ่งสองครึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะเอามาวิจัยยากครับผมก็ทุกคนก็คงจะคิดเหมือนกันใช่ไหมว่าก็แค่ตักไข่มุกออกมากินสิแค่นี้มันก็จะหมดก่อนแล้วทุกคนคิดอะไรอยู่ชานมไข่มุกเนี่ยถูกออกแบบขึ้นมาโดยแก้วนะครับแล้วก็มีหลอดหนึ่งอันเพื่อให้เราสะดวกในการกินถือข้างนอกอย่างนี้แล้วเราจะลำบากชีวิตโดยการพกช้อนไปกินชานมไข่มุกทำไมมันมีใครกินชานมไข่มุกโดยการตักกินบ้างวะ ไม่มีใช่ไหมหรือมี มีจริงปะเนี่ยก็เพื่อจะให้การทดลองของเราเป็นไปอย่างราบรื่นดังนั้นเราจะเอาชานมไข่มุกอันนี้ไปให้หนูทดลอง คนทดลองของเรานะครับเขาจะไม่บอกว่าเราจะไปทดลองอะไรแต่ให้กินแบบปกติที่สุดแล้วเราจะดูว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่ผมเจอประจำมากปัญหานี้ก็คือไข่มุกเขาเยอะครับก็เดี๋ยวจะลองไปดูนะครับก็ อีก นี่คือปัญหาระดับชาติที่สุดในการกินชานมไข่มุกเราจะให้แม่กินชานมไข่มุกกับน้องสาวนะครับอ่ะกินให้หน่อยกินให้หมดเลยนะ
อืมหมดเลยเหรอ
หมดเลยแล้วเราจะมาดูกันว่าผลลัพธ์ของการกินชานมไข่มุกแบบปกตินั้นจะเป็นอย่างไร
ม่วงเปรี้ยว อืมเคี้ยวยากจัง
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย ถ้าเวลาหิวมันจะอร่อยกว่านี้นะ
มาแล้วเหรอ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมปัญหาของแม่เนี่ยแม่กินไข่มุกไม่หมด น้ำหมดแล้วแต่แม่กินไข่มุกไม่หมด
โห
ทำไมมันเยอะจังวะ ปัญหา
คือเจนนี่มีความรู้สึกว่ากินไข่มุกไปเยอะมากแล้วนะ เหลือเยอะมาก
นั่นแหละครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปว่าการกินชานมไข่มุกปกติเขากินเข้าไปใช่ไหมมันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าไข่มุกเหลือเหมือนที่เมื่อกี้แม่กับจินนี่กินก็เหลือนะครับซึ่งผมกินไปแก้วนี้ก็เหลือเหมือนกันแต่น้ำยังเหลืออยู่เลยอืมผมก็ไม่ได้เป็นคนเดียวที่คิดแบบนี้ก็มีนักวิศวกรคนหนึ่งนะครับเป็นของคนไทยเนี่ยแหละเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลที่แบบก็วิเคราะห์ขึ้นมาเขียนบทความขึ้นมาว่าทำไมชานมไข่มุกกับไข่มุกเนี่ยถึงหมดไม่พร้อมกันโดยเจ้าชานมเนี่ยจะหมดก่อนไข่มุกเสมอเลยก็อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกว่าตัวแปรเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามอย่างก็คือลักษณะของแก้วอัตราส่วนของไข่มุกน้ำแข็งแล้วก็ตัวชานมนะครับแล้วก็อย่างที่สามก็คือวิธีกินชานมผมตัดตัวแปรแรกออกไปแล้วลักษณะแก้วผมเอามาเหมือนกันหมดเลยอัตราส่วนของชานมผมก็ใช้เป็นยี่ห้อเดียวกันครับก็คือจะเป็นยี่ห้อโคอิเตะจะลองเปลี่ยนวิธีการกินกันดูนะครับก็วิธีการกินแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนก็ชอบกินไข่มุกหรือแบบบางคนไม่ชอบกินไข่มุกเปลี่ยนวิธีการกินครับโดยที่เราจะโฟกัสการดูดไข่มุกอย่างเดียวเลยว่าเราจะกินได้หมดหรือเปล่ามาผมแพ้นมด้วยไงประเด็นพรุ่งนี้น่าจะท้องเสียเจ้า อิตาลีไว้ในเว็บบอร์ดหลายๆเว็บที่แบบว่าพันทิปหรืออะไรเงี้ยเขาก็เขียนนะว่าเออการกินเนี่ยก็คือแบบปัจจัยในการกินก็สำคัญอย่างเช่นการที่เราดูดแต่ไข่มุกเลยเนี่ยเราจะต้องไม่ยกหลอดขึ้นมาครับแล้วก็มีแรงดูดที่หนักหน่วงประมาณหนึ่งเพราะถ้าเราดูดเบาเนี่ยไข่มุกจะไม่ขึ้นเนี่ยดูดเบา อืมถ้าดูดแรงไข่มุกจะขึ้น อืมเฮ้ยอันนี้อร่อยว่ะโหไข่มุกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไงทุกคน มันอ่ะเอ้า ก็หมดนี่ เอ้า แล้วเราทำทำไม ซื้อแบบน้ำเปล่าๆแล้วก็กะว่าถ้ามันเหลือจะคำนวณว่าเราต้องใส่น้ำปริมาณกี่แก้วก็ต่อไข่มุกหนึ่งแก้วไม่ต้องละอะไรวะ อันนี้อีกยี่ห้อหนึ่ง ไข่มุกไม่ขึ้นแล้วอ่ะ อันนี้ไข่มุกหมดก่อนมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆรู้สึกว่ามันเป็นปัญหามาตลอดมันไม่เป็นปัญหาแล้วว่ะ ตอนนี้ปัญหาของเราก็เคลียร์แล้วนะครับก็คือเรากินเนี่ยเราสามารถทำให้มันหมดได้โดยการแบบเราโฟกัสที่ไข่มุกอย่างเดียวเลยเรายกหลอดขึ้นมาเหนือน้ำให้น้อยที่สุดดูดแต่ตรงไข่มุกนะครับนั่นคือทางแก้ไขของแบรนด์นี้ส่วนแบรนด์นี้เนี่ยเหตุผลที่มันทำให้ไข่มุกนั้นน่ะหมดเร็วกว่าน้ำทรงแก้วนั้นมีเหตุผลมากทรงแก้วแบบนี้เนี่ยคือไข่มุกจะไปกองลงกันข้างล่างใช่ไหมครับก็คือข้างล่างจะแคบมากทำให้มีพื้นที่ในการควานหาไข่มุกน้อยลงอันดูดเข้าไปเนี่ยจะมีปริมาณไข่มุกเข้าไปมากกว่าน้ำดังนั้นทำให้ไข่มุกนั้นหมดเร็วกว่าน้ำ
ฉลาดจัง
ถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามนะครับผมจะหาคำตอบมาให้มันไม่เหมือนที่คิดไว้ ใครจะกิน
ไปดีกว่า
ช่วยกินหน่อยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวท้องเสีย
ไปแล้ว
ช่วยกินหน่อย